สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้ดูนะคะ เป็นแนวงานปกเชิ้ต ต่อสาบนะคะ ทรงหลวม ตรงนี้จะมีต่อนะคะ เล่นสีผ้า แขน 3ส่วนนะคะ มีต่อจะมีผ่า แขนแบบนี้ก็ใส่สบายนะคะ จะมีผ่าช่วงนี้ ตรงนี้ไม่มีรอยต่อนะคะ จะเข้าเป็นวงกลม ด้านหลังเป็นธรรมดาค่ะ ปล่อยๆ ทำอยู่ที่ 2XL นะคะ อก 42 นิ้ว อกที่วัดพอดีใส่ไซส์นี้นะคะ ประมาณ 38 บวก 4 นิ้ว 42 นิ้วนะคะ มาทำกันเลยค่ะ 2XL นะคะ แม่แบบ EP ที่ 171 นะคะ เป็นงานปิดเกล็ดครึ่งไหล่ ปิดวงแขนปรับไหล่เรียบร้อยนะคะ เสื้อไม่หงายหลัง สวมใส่สบายนะคะ ไม่ต้องคอยดึงเสื้อมาด้านหน้า ช่างลงไว้ทั้งหมด 8 ไซส์นะคะ EP ที่ 167 จนถึง 174 นะคะ เพื่อนๆวัดรอบอกพอดีนะคะ บวกไป 4 นิ้วจะเป็นไซส์ที่ต้องการไปดูนะคะ แล้วก็สร้างตามแม่แบบออกมาได้เลยนะคะ ความยาวเสื้อ 26 ครึ่ง แนวนี้นะคะ 26 ครึ่ง ไม่ปิดสะโพกนะคะ ถ้าปิดสะโพกประมาณ 28 29 ตามต้องการได้เลยนะคะ ความยาว ด้านข้างขึ้น 1 เซน ด้านหน้าลง 1 เซนถ้ามีหน้าอก มีหน้าท้องนะคะ แยกในเส้นสะโพกเล็กอีกครึ่งนิ้วนะคะ เสื้อเขาจะได้ไม่เต๋อขึ้นนะคะ ตอนนี้สาบแบ่งครึ่งนะคะ จากเส้นกลางหน้า แบ่งครึ่งสาบค่ะ เป็นสาบตัดต่อนะคะ เซนครึ่ง เซนครึ่ง เป็น3เซนนะคะ เซนครึ่ง เซนครึ่ง เซนครึ่งนะคะ เซนครึ่ง รวมเป็น3เซนนะคะ ส่วนมากต่อสาบแนวนี้ก็จะประมาณ3เซน ปกเชิ้ตนะคะ จากปุ่มคอลงมา2เซน จากข้างคอเข้าเซนครึ่ง ออกเป็น V นะคะ จะได้เข้าปกง่าย ตอนนี้เราจะตัดต่อนะคะ ต่อช่วงเนี้ย จากเส้นเอววัดขึ้นมา นิ้ว3กระเบียด จุดนี้นะคะ นิ้ว3ตอนนี้เราก็ตีจากเส้นที่คัดไหล่ลงมาได้เลยค่ะ จากเส้นเอวขึ้น3นิ้วกับ1กระเบียดนะคะ จะเป็นช่วงที่ต่อ กระดุมเม็ดแรกนะคะ ไซส์ 2XL จากตรงที่จะเข้าปกนะคะ ประมาณ5นิ้วครึ่ง หรือ5นิ้วนะคะ ชอบไม่ชอบลึกก็5นิ้ว ถ้าชอบลึกก็6นิ้วได้เลยนะคะ จาก ที่จะเข้าปกเนี่ย ระยะห่างก็กะเอาค่ะ ประมาณ2นิ้วครึ่ง ถ้าเสื้อยาวกว่านี้ก็อีกเม็ดหนึ่งได้นะคะ เป็นทรงหลวมนะคะ ด้านข้างเราเข้าเอวสัก1เซน ได้แล้วก็ปิดเกล็ดค่ะ สาบด้านหน้าที่พับเนี่ยเผื่อในตัวได้เลยนะคะ จะมี2แบบเผื่อสาบตรงเนี้ยในส่วนของ จะเผื่อใหญ่แบบนี้ก็ได้นะคะ แบะออกมา ก็จะเห็นผ้าที่เหมือนกันนะคะ ด้านนอกเหมือนกัน หรือว่าจะพับถ้าเป็นผ้าแบบหน้าเดียวนะคะ นอกในเหมือนกัน เราก็พับเล็กๆได้เลยนะคะ พับเท่ากับ3เซนได้เลยนะคะ ถ้าผ้าเขาเป็นหน้าเดียวนอกในเหมือนกัน เราก็พับอย่างนี้ได้เลย แต่ถ้าผ้าไม่เหมือนกันเราก็เผื่อมาค่ะ ประมาณ3นิ้วครึ่ง เวลาแบะเขาก็จะไม่เห็นนะคะ แบบนี้ ตรงสาบเราก็ตัดออกได้เลยค่ะ ตัดออกไปได้เลยนะคะเนี่ยเพราะว่าเป็นงานตัดต่อ ตรงนี้เราก็ตัดไปได้เลยค่ะ ชิ้นหน้านี้ก็ตัด2ชิ้นนะคะ ตรงนี้ไม่ทบนะคะเผื่อ2ชิ้น ด้านในส่วนนี้เราก็ปิด ตรงนี้เลยค่ะ ปิดวงแขนได้เลยค่ะ ชิ้นหน้าก็เสร็จแล้วนะคะอันนี้เราก็ตัดขึ้นมานี่เลยค่ะ เป็นเล่นผ้าพื้น หรือว่าจะเล่นลายก็ได้นะคะ ดูในส่วนของคอหลัง เป็นแนวงานเสื้อเชิ้ตใส่ง่ายๆนะคะใส่สบายใส่ได้เรื่อยไม่ล้าสมัยนะคะ ปุ่มคอหลังลง1เซนค่ะ ตรงข้างคอเซนครึ่งนะคะเท่ากับด้านหน้า เข้าเอวมา1เซนค่ะเท่ากับด้านหน้า ความยาว ด้านหลังทบนะคะ ตัด1ชิ้น วัดรอบคอค่ะ9เซนครึ่ง24ตีมาเลยค่ะ ตีเป็นฉากขึ้นมาเลยค่ะ รอบคอ24คอหน้าคอหลังนะคะตีตรงๆขึ้นมาเลยค่ะ เราทำฐานอยู่ที่3เซน3เซน ตีมาเลยค่ะ แบ่งนะคะ24แบ่ง3 8เซน8เซน แบ่งเท่าๆกันค่ะ ขึ้น1เซน ปกบนนะคะเราจะทำอยู่ที่6เซน6เซน ตีมาค่ะ แบ่งครึ่งนะคะปกบน ปกแหลมนะคะ เซนครึ่งจากมุมนะคะเซนครึ่ง เซนครึ่ง จากจุดนี้นะคะวัดเข้า3เซน ตีมาค่ะ ปกแหลมนี่ตามต้องการเลยนะคะถ้าไม่ต้องการแหลมก็ อย่างนี้ได้นะคะ ตามต้องการได้เลยค่ะ จากมุมวัดเข้ามาครึ่งเซน วัดขึ้น1เซน ปกตามแบบ เหมือนจะไม่ต่อตรงเส้นนี้นะคะถ้าไม่ต่อตรงนี้ก็ไม่ต้องตัดทิ้งนะคะ ทำเป็นปกแบบ กลับมาในตัวได้เลย ตรงนี้ถ้ามนเราก็มนไปได้เลยค่ะ เนี่ยถ้าเราไม่ตัดต่อตรงนี้เราก็ไม่ต้องตัดต่อนะคะ เราจะทำเป็นแบบในตัว ก็จะแบะไปอย่างนี้ได้เลยนะคะ ถ้าแหลมไปเราก็ตัด แต่งค่ะถ้าไม่ชอบแหลมก็แต่ง ตอนนี้วัดรอบคออีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าเวลาเราสร้างเนี่ยเขาโค้ง ปกเขาจะเกิน นิดนึงนะคะ ดูในส่วนของแขน พับเส้นกลางค่ะ3ส่วนประมาณ38เซน เลยข้อศอกลงมานะคะข้อศอกประมาณ30อันนี้38ตีตรงๆมาค่ะ เข้า2เซน ตอนนี้เราจะต่อขอบนะคะ แขน จะมีรอยต่อตรงกลาง ตรงนี้ไม่ต่อนะคะ เข้าเป็นวงกลมถ้าต่อเนี่ยเขาจะแบะออกมาไม่สวยนะคะ เราไม่ต้องเผื่อแก้เพราะว่าถ้าตีตรงนี้มาตรงๆเนี่ยวัดเข้า2เซน ยังไงก็ไม่แก้นะคะยังไงก็ไม่คับ ตอนนี้เราจะใช้ขอบอยู่ประมาณ2นิ้วครึ่ง2นิ้วครึ่ง ถ้าไซส์เล็กกว่านี้ก็2นิ้วก็ได้นะคะอันนี้ X 2XL ก็2นิ้วครึ่งกำลังสวยนะคะ ตรงนี้เราก็ตีตรงๆเลยค่ะ เวลาเราเข้าเราก็เข้าข้างแขนไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็ ตรงนี้ทบผ้านะคะทบขึ้นไปเลย แล้วตรงนี้ก็เย็บตัด นะคะ เสร็จแล้วเวลาเข้าก็จะเป็นวงกลม ตรงรอยต่อก็จะมาอยู่ตรงกลาง ตรงข้างจะท้องแขนจะไม่มีรอยต่อนะคะถ้ามีจะไม่สวย ประมาณนี้แล้วก็เข้าเป็นวงกลมแล้วก็โค้งตะเข็บคู่ไปได้เลยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะแตกๆสวมใส่สบายนะคะแขนนี้ ก็เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆส่งแบบมา ให้ทำให้ดูนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ